ครับสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับ เนี่ยพามาเบิ่งจอนเดียร์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีนะครับ เสียนันบ้านพลงามนะครับ ปรับพื้นที่นะครับเจ็ดเรียบปรับพื้นที่นะครับซาวให้ซาวหน้าให้เพิ่นนะครับ เดินซ้ายนะครับมันนี้ นี่ครับนางเนื้องานนะครับ มาบ่ท่านนะครับโอ้ยขออภัยได้หลายมาบ่ท่านตอนเพิ่นล้มต้นไม้นะครับ ที่ เบื้องต้นไม้เพิ่นเพิ่นล้มต้นไม้ไว้ ตอนนี้ระนาดนะครับคมนะครับ จัดจานในย่านนี้นะครับสุดจัดนะครับในส่วนแถวนี้ครับเสียนันบ้านพลงามนะครับ จอนเดียร์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีนะครับ แรงจัดปลัดบอกนะครับ รถเพิ่นกับบดงวดบดงวดเรียบร้อยนะครับสี่สี่สี่ห้าปีห้าปีแล้วนะครับ เสียนันบ้านพลงามนะครับ เหตุงานร่วมกันนะครับกับไปจอนเดียห้าศูนย์เจ็ดหกอีนะครับ โอ้เสียงลั่นลั่นคือเก่านะครับ นิ่มๆเลยนะครับ เหมาไล่ไล่สี่พันนะครับ มั่งปั๊บไปนะครับ อืมต่อออกบ่เบิดบ่นี่ สงสัยมันยังเหลือต่ออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการต่อให้มึงนะครับ ถือว่าไรดินไกลนะครับนี่ ขั้นนั้นไถแล้วก็ป้านนะครับขั้นนี้ไล่ดินนะครับ โหดเป็นโหดนะครับ เอาต่อออกแน่เอาต่อออกแน่นี่ แม่แม่เอาออกแน่เอาออกแน่ เดี๋ยวมึงเอาต่อออกนะครับ ออกนะครับหมู อุ้มหน่อยๆได้ต่อพุ่นนะ รถหาหกปียังนิ่มๆอยู่คือเก่านะครับ ยนต์สามสูบนะครับสามสูบเทอร์โบนะครับหาศูนย์หาศูนย์ดีนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใน สองพันเก้าร้อยซีซีนะครับ โฟวิวนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้ก็ใส่ดีนะครับ ขนาดยางหนาก็แปดขีดสิบแปดนะครับ ขนาดยางหลังก็สิบสี่จุดเก้ายี่สิบแปดนะครับ โอ้ใหญ่นะครับสิบสี่จุดเก้านะครับ ระบบเกียร์ แปดเกียร์ด้านหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้ครับ เพราะเป็นไอ้ เก้าเกียร์ด้านหน้าสามเกียร์ถอยหลังนะครับ รถหน่อยนะครับ รถหน่อยแต่ว่าแห้งนะครับน้ำหนักตัวรถดีนะครับ รถหน่อยเห็นงานใหญ่นะครับ รถบุกเบิกนะครับ ก็บ่ได้ถือว่าหน่อยนะครับกำลังใช้งานพอดีนะครับรถหาศูนย์หาศูนย์ดีนะครับ เปรียบเทียบเพราะว่าพวกเวียงกับไอ้รุ่นเอ็มนะครับรุ่นเอ็มห้าพันนะครับ เอ็มห้าพันเอ็มยูสี่เก้านะครับ นี่ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับโอ้ยเบิ่งครับ ห้อยขี่ไถพันสามนะครับ ดันหอบไปเป็น ยางจังนะครับ แรงก็แรงนะครับ เสียงดังนุ่มนี้นะครับซอยเสียนะครับสั่งได้นะครับ ชุดละสามพันนะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับหาศูนย์ศูนย์ดีนะครับซอยเสียนะครับ แรงไม่มีตกนะครับ กำลังเหลือๆนะครับกำลังเหลือๆนะครับ ขนาดใบเกียรสองเมตรนะครับ ใหญ่ยาวนะครับ เกือบซ้ำกันก็ไป หาศูนย์เจ็ดหกนะครับ ซ้ำขนาดไอ้ใบเมียดไอ้ เจ็ดสิบแรงนะครับ ยาวนะครับโอ้แห้งเป็นแห้งนะครับ กินเต็มตลอดนะครับ นี่เขามาใช้งานไรละสี่พันนะครับ เครื่องไอ้ ล่มต้นไม้ครับเบื้องเพิ่นล่มนะครับมาบ่ทัน มั่งปลาละเมาะนะครับ สังเกตความคล่องตัวนะครับการถอยการเดินหน้านี่ หาศูนย์หาศูนย์ดีนี่ไปกลัวนะครับ หาศูนย์เจ็ดหกอีอยากซ่าอยู่อยู่นะครับ เห็นไหมครับช่วงเกียร์ถอยนะครับ ช่วงเดินหน้าไม่มีปัญหาแต่ว่าช่วงเกียร์ถอยนี่ อยากเอาเรื่องอยู่นะครับ แบตก็ใกล้จะเบิดแล้วครับบางทีก็อาจจะตัดไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ ถ่ายรถไถรถแมคโครรถแทรกเตอร์ให้เบิ้งนะครับ นี่พาเบิ้งรถไถหาศูนย์ศูนย์ดีเสียนั่นบ้านพ้นงามนะครับ จัดจ้านในย่านนี้นะครับ เครื่องยนต์สองพันเก้าร้อยซีซีนะครับ สามสูบเทอร์โบ ห้าสิบแรงม้านะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มากับระบบเกียร์แปดเกียร์นาที่เกียร์ถอยหลังนะครับ โอ้สังเกตสายไฟนะครับสายไฟกลางคืนดัน แสงสว่างนะครับรถเสียนั่นนะครับ ความคล่องตัวคล่องตัวหลายกว่า เจ็ดสิบแรงนะครับ คลิปนี้ก็พ่อไว้เท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ โอกาสหน้าฟ้าไม่พบพ้อกันไหมนะครับจะได้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ